สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจครับ เอ่อผมปิติสามหนึ่งนะครับเพื่อนวันนี้ก็เข้าร้านนะครับเพื่อน มีได้เช่าพระหลวงปู่โต๊ะชุดหนึ่งนะครับก็ เป็นชุดเล็กๆนะครับก็ประมาณสักเจ็ดองค์นะครับก็จึงนำมารีวิวให้แฟนเพจดูดีกว่านะครับเผื่อท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะแบบนี้หรือในรุ่นอื่นพิมพ์อื่นๆผมรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับขอเฉพาะที่ทานหลวงปู่โต๊ะนะครับ แฟนเพจท่านใดที่ ติดตามปิติสามหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและท่านใดมี คำถามอะไรลองทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะลองกลับมาตอบให้นะครับ นี่นะครับใครคิดจะขายพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะก็ส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับอย่าง เฮียท่านนี้นะครับส่งรูปให้ดูแล้วนะครับก็ประเมินราคาเบื้องต้นแล้วก็เฮียก็มาหาที่ร้านนะครับนี่ครับล้อแม็กใหญ่คันลงหิน นะครับ โค้ชจะต่ออยู่ด้านล่างนะครับฝากกดแชร์หน่อยนะครับนี่โค้ชจับมานี้ จับมาแบบนี้นะครับโค้ชครูเลย นะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยถ้าอยู่ในกลับอยู่พลาสติกกันน้ำเนี่ยอยู่ในตลับเนี่ยผมบอกให้แฟนเพจทราบเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยการดูเนี่ยมันจะดูรอยตัดค่อนข้างจะลำบากใช่ไหมครับแต่ผมจะแนะนำจุดดูให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับนี่ครับ มันจะมีรอยมีเดือยหน่อยนะครับและตรงนี้จะดูง่ายครับมันดูให้มีเดือย โอเคนะโอเค นะครับแล้วบล็อกสามขีดคือตรงไหนคือตรงกลางนี่มีขีดเห็นไหมครับอืม ต่อไป เป็นเย็นเดียนะครับ บล็อก ตารางนะครับ แล้วก็เสมา ปีหนึ่งแปดนะครับ องค์นี้นี่เจ้าของเขาค่อนข้างที่จะเอาไว้บูชาพระติมัวหมดเลยนะครับพระติมัวหมดเลยนะครับแล้วก็โปะมะขามยันนะนะครับ อ่า ยันนะนะครับแล้วก็คู่นี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะเพราะว่าผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากนะครับ เหรียญปิตาทางกรุงเทพ ปีสองพันร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เอ้ยสองพันยี่สิบสามนะครับหลังเรียบ นิยมเลยนะครับ และอันนี้เป็นพิมพ์เล็ก นะ แฟนเพจท่านใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคแฟนเพจก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับแฟนเพจท่านใด ที่มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายก็ส่งรูปให้ดูนะครับผมรับเช่า อยู่ตลอดเวลานะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ at P I T I แล้วก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปิติสามหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า กดแชทได้เลย